นี่คุณกล้าพูดแบบนี้กับผมเหรอ
ไม่กลัวโดนหัวหน้าเล่นงานเอาเหรอ
แต่ดูจากเสื้อผ้าของคุณแล้วไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่
ประธานบริษัท ที จี Media ทำไมจะมาไม่ได้ล่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน พวกเรายินดีมากเลยค่ะที่ท่านประธานมาตรวจสอบการทำงานบริษัทย่อยของพวกเรา เชิญท่านประธานนั่งรอที่ห้องประชุมก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปตามพนักงานมาประชุมโดยด่วนค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่มันเวลาเลิกงานแล้วนะ เธอยังจะมาประชุมอยู่อีกเหรอ
เออฉัน
หลังเลิกงานก็รีบกลับบ้านได้แล้ว หลังหกโมงเย็นเนี่ยเป็นเวลาพักผ่อนนะ อย่าลืมสิว่าเรามาทำงานไม่ได้มาเป็นขี้ข้าใคร เพราะฉะนั้นเธออย่าไปตามใจหัวหน้าให้มาก ทุกครั้งเวลามาทำงานก็ไม่ยอมมาประชุม และพอเราจะเลิกงานทีไรก็เรียกประชุมทุกทีเลย เดี๋ยวเธอรีบเก็บของกลับบ้านนะ ฉันขอตัวกลับบ้านก่อน
คุณปีใหม่คะ เวลาเลิกงานพนักงานของเรากลับบ้านไปหมดแล้วค่ะ อ๋อ หรือจะให้ดิฉันแจ้งในกลุ่มไลน์ให้พวกเขากลับมาประชุมดีคะ
ไม่ต้องหรอก อีกอย่างที่ฉันมาที่นี่ก็ห้ามใครรู้เด็ดขาด เพราะฉันอยากเห็นกับตาว่าบริษัทนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ทิ้ง โปรเจกต์นี้คุณทำได้ดีมาก ตอนบ่ายคุณไปพบลูกค้ากับผมหน่อยนะ
ค่ะหัวหน้า
แต่ดูจากเสื้อผ้าของคุณแล้วไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ คุณไปพบลูกค้านะ ไม่ได้ไปเดินตลาด เดี๋ยวคุณรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆกับใส่กระโปรงมานะ รีบไปสิ ทำไม ไม่อยากเปลี่ยนเหรอ
หัวหน้าคะ
ไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน นิว ตอนบ่ายคุณไปพบลูกค้ากับผมหน่อยนะ
หัวหน้าคะ ถิงเข้าไปทำงานนะคะ ไม่ได้ไปอ่อยลูกค้า ทำไมหัวหน้าต้องบังคับให้ถิงใส่กระโปรงไปด้วยคะ
ใครๆเขาก็ใส่กันแบบนี้ ใส่กระโปรงมันถึงจะดูดี
คนอื่นใส่กระโปรง แต่ถิงต้องใส่ตามด้วยเหรอคะ ตอนที่ฉันเห็นหัวหน้าไปพบลูกค้าก็ไม่เห็นต้องใส่กระโปรงไปเลยนี่คะ
นี่คุณกล้าพูดแบบนี้กับผมเหรอ ผมเป็นหัวหน้า ผมพูดอะไรคุณก็ต้องฟัง
ใช่ค่ะ คุณคือหัวหน้า แต่เรามีหน้าที่ทำตามในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น แต่การที่หัวหน้าบังคับให้เราใส่กระโปรงไปพบลูกค้า พวกเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องค่ะ
ได้ ผมจะคอยดูว่าวันนี้ลูกค้าจะเซ็นสัญญากับเราไหม
ถิง นี่เป็นโปรเจกต์ของเธอ เธอต้องไปคุยกับลูกค้าเอง และฉันเชื่อว่าต่อให้เธอไม่ใส่กระโปรง แต่ถ้าเธอนำเสนองานออกมาได้ดี ลูกค้าต้องพอใจแน่ ไม่ต้องไปฟังคำของหัวหน้านะ
ขอบคุณนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปพบลูกค้าก่อน
สู้ๆนะ
นิว เมื่อกี้เธอไปต่อล้อต่อเถียงกับหัวหน้าแบบนั้น ไม่กลัวโดนหัวหน้าเล่นงานเอาเหรอ
ฉันมาทำงานนะ ไม่ได้มาเอาใจหัวหน้า ถ้างานฉันออกมาดี เขาจะกล้าไล่ฉันเหรอ หัวหน้าคะ ฉันทำงานได้ตรงตามที่บริษัทกำหนดทุกอย่าง แถมยังดีลโปรเจกต์ใหญ่กับลูกค้าได้อีกด้วย ทำไมหัวหน้าไม่ให้ฉันผ่านโปรคะ
ผ่านโปร คุณเลิกงานตรงต่อเวลาทุกวัน กลับบ้านไปไลน์กลุ่มก็ไม่อ่าน แถมยังเถียงหัวหน้าอย่างผมอีก คิดเหรอว่าจะผ่านโปร
แต่ที่ฉันเลิกงานตรงเวลาเพราะว่างานฉันเสร็จแล้วนะคะ หัวหน้ามาใช้ข้ออ้างแบบนี้เพื่อไม่ให้ฉันผ่านโปร ฉันไม่ยอมรับค่ะ
ผมเป็นหัวหน้า ผมให้ผ่านก็คือผ่าน ถ้าผมไม่อยากให้ผ่านก็คือไม่ผ่าน เข้าใจไหม
นี่เหรอคือสิ่งที่คนเป็นหัวหน้าเขาทำกัน
ปีใหม่ ใครอนุญาตให้เธอเข้ามาในนี้
นี่คือคุณปีใหม่ ประธานบริษัท ที จี Media ทำไมจะมาไม่ได้ล่ะ
ท่านประธาน เอ่อ ท่านประธานครับ คือนิวเขาทำงานมีปัญหาครับ แถมยังต่อล้อต่อเถียงกับหัวหน้าด้วย คนแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้ครับ
จริงเหรอ แต่ฉันรู้สึกว่าเป็นนายมากกว่าที่บกพร่องในหน้าที่ บริษัทไม่ใช่ที่ให้นายมาวางอำนาจ แล้วฉันก็ไม่ต้องการหัวหน้าที่ทำอะไรแล้วไม่นึกถึงจิตใจของลูกน้อง
คือผม
จำไว้ต้องมีหัวหน้าที่ดี ถึงจะมีลูกน้องที่ดี นิว เธออยากเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกไหม
ฉันเหรอคะ
ใช่ เพราะฉันรู้สึกว่าตอนนี้ หัวหน้าแผนกจะทำงานไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่สองสามเดือนที่ผ่านมา ฉันได้เห็นแล้วว่าเธอก็มีคุณสมบัติเป็นหัวหน้าคนเหมือนกัน ส่วนนาย ฉันจะลดตำแหน่งให้เหลือแค่พนักงาน
ผม
แต่ถ้านายไม่พอใจนายจะลาออกก็ได้นะ ฉันจะไม่รั้งนายไว้
พอใจครับ ผมพอใจครับ
หลังจากนี้ก็เรียนรู้งานจากนิวเยอะๆล่ะ นายจะได้รู้ว่าการเป็นหัวหน้าที่ดี ต้องทำตัวยังไง